สวัสดีครับมาพบกับบ่าวโหลนครับ เบื้องต้นมะขามอีกต้นหนึ่งครับจะเป็นต้นมะขามนะครับ ต้นหญ้าแทน ก่อนอื่นในทางหญ้า เบื้องก่อนครับ เพราะว่ากระปุกปลูกถิ่มไว้ครับ พวกนี้ที่อยู่ในถุงดำแล้วครับ ที่ดัดถิ่มไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เพราะว่าหญ้าพวกนี้ก็อยู่ในดินน้ำอยู่ใน ขี้งัวน้ำครับ นกพามาน้ำแน่ เห็นต้นมะขามแล้ว เริ่มมิดลวดแล้วครับ ลวดอม เป็นสิแหละครับ ผมก็จะไปเฮือแล้วครับเพราะว่าเป็นหลักธรรมชาติอยู่แล้ว จุดแรกตอนธรรมชาติจะเฮ็ดให้ครับ เราก็เฮ็ดทั้งเทิงมัน แต่ก็สิมีห้อย ดินออกจักหน่อยอยู่ดอกครับ เขาลวด ครั้งนี้ครับมันก็สิขยับลงจักหน่อย เดี๋ยวก่อนอื่นผมต้องขอ แกะลวดจักหน่อยก่อนครับ ว่าจะเป็นทรงใด ทรงนี้แหละครับ เป็นแนวใดครับ มาเบิ่งกันครับ ขอแกะลวดจักหน่อยนะครับ นี่ครับ มาเบิ่งกันเลยครับ มันจะเป็นห้อยลวดจังซี่ครับมันก็มีหาก นี่ออกมานำครับ น้อยๆ เดี๋ยวผมก็จะไว้ที่เป็นหากคำยันฝั่งนี้ครับ เก็บไปอาจสิยั่งบ่ยั่งกันแล้วสุดแล้วแต่ครับเดี๋ยวมันจะเข้าลวดให้เบิ่งครับ เขาลวดประคองไว้คือ มันนี่คือประคองไว้อาจจะบ่เข้าเต็ม เพราะว่าเราแก้ลวดไว้แล้วเราต้องรอให้มัน ร่องลวดมันเต็มก่อนครับ เพื่อในการบิดข้างหน้า ครั้งนี้ก็สิบ่บิดหลายไปเลยครับ คือประคองทรงไว้ เอาไว้ประคองทรงไว้สิครับงวดนี้ เราได้ทรงมาแล้วเด้ครับเพราะว่าเราบิดไว้ตั้งแต่ต้นน้อยๆแล้ว อันนี้ลวดก็ต้องขออภัยในการซ่าของลวดจังหน่อยครับเพราะว่า เราก็ เอาลวดอันเก่านี่แหละครับ <laughs> มันขึ้นมาทางพีเอ็นบอกครับเราต้องสวนครับทางผุนเราต้องเสียบตั้งที เสียบให้แน่นครับบัดนี้ครับ เอายังทางเก่าอยู่ครับ <laughs> ยังทางเก่าอยู่ ยังมันแม่นมาได้ครับ ต้องขออภัยครับ ต้องเสียบทั้งผีครับ วันนี้เราตำจักหน่อยครับ มือบังก็ต้องขออภัยนะครับ ค่อยๆหัดทิศไปซะนะครับ ท่านผู้ใดปลูกไว้พร้อมผมก็สิมีต้นไม้หลายเหรียญเป็นไว้หลายแล้วครับ ชุดที่ผมตัดถิ่มคลิปถิ่มไว้แรกๆตัดยอดก็ จะเห็นไปแล้วครับ เพราะว่านั่นเป็นการทดลองเบิ่งซื่อๆครับ ว่าตัดไปแล้วมันสิขึ้นบ่ สิงอกบ่ สิงามบ่ ผมสิพันขึ้นไปซ้ำนี้ครับ มือสิบังจักหน่อยครับ ที่เหลือผมจะปล่อยฟูครับ ตอนเทิงมันก็สิบ่ยังมาเข้าลวดเฮ็ดหยังไว้แล้วครับ เรือสิเข้าลวด ม้วนๆๆนะจักหน่อยครับเดี๋ยวเบิ่งกันครับ โอ้หัก <laughs> นั่นเห็นบ่ครับ คันเฮาฟ้าวมันจะเป็นจังซี่แหละครับ รีบเกินไปครับ สิมีห้อยหักจักหน่อยก็สิบ่เป็นหยังดอกมั้งครับ เอาประคองยอดขึ้นไว้ เราต้องการเลี้ยงต่อให้มันใหญ่จักหน่อยครับ ในอนาคตเราจะตัดอยู่แล้วครับ เราประคองยอดไว้ เพื่อไว้ใส่ในอนาคตครับ ช่วงนี้เราปล่อยยอดให้มันตรงๆไปก่อนครับ ปล่อยยอดให้มันชูๆไว้ก่อนครับ ที่เหลือเดี๋ยวผมใส่ขี้งัวเข้าไปจักหน่อยครับ เอาไปตากแดดไว้ครับ มื้อนี้คือส่ำนี้แหละครับ มาแก้ลวดให้เบิ่งครับ แล้วเขาลวดประคองไว้ถิ่มไว้ครับ เห็นต้นไม้ยังมันสัตว์ครับ เพราะว่าต้องการต้นไม้ให้มันสูง มันอาจจะยกเยกยกเยกเยกไปว่าเป็นหยังบ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวรดน้ำไปก็สิคืนครับ ณ ตอนนี้ก็สิบ่รู้จักว่าหน้าว่าหลังมันใด เพราะว่าต้องปล่อยให้มันอ้วนกว่านี้จักเกือบส่ำนิ้วก้อยพู้นล่ะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังบ่เฮ็ดหยังมันดอกครับ วันนี้ก็ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ